ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่อง แล้วก็ติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ระหว่างที่พวกริมุรุกำลังหารือเกี่ยวกับท่านผู้นั้นริมุรุก็เลยพูดขึ้นมาว่า ถ้าจะพูดตามตรง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ฮินาตะจะลงมือโดยรับคำสั่งจากใครสักคนน่ะ คิดว่าไงเหรอ ถ้าสมมุติว่าเธอมีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกับท่านผู้นั้น แล้วแล้วก็ คิดเหรอว่าเธอทำตามคำสั่งนั้น ทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมต่างก็พากันหยุดชะงักไปตามๆกัน ผู้หญิงคนนั้นไม่ฟังเรื่องที่ฉันพูดเลยแม้แต่น้อย จึงเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะได้รับการจ้างวาน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการได้รับคำสั่งจากใครสักคน ทันทีที่ริมุรุพูดจบ ไคจินก็พูดขึ้นมาว่า เป็นไปตามที่นายท่านพูดเลย การที่ฮินาตะผู้เป็นหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์จะเคลื่อนไหวตามคำสั่งของใครสักคนน่ะ มันไม่น่าเชื่อเลยนะ ผู้ที่โฉมงามคนนั้นจะเชื่อฟัง มีแค่เทพีลูมินัสเท่านั้น แม้กระทั่งพระสันตะปาปา ก็ไม่อาจก้าวก่ายผู้หญิงคนนั้นได้ เรื่องนี้เป็นที่เลื่องลือใครๆก็ล่วงรู้ไม่ใช่เหรอ ความคิดของริมุรุได้รับความเห็นชอบจากไคจิน เธอไม่ฟังคำสั่งใครนอกจากเทพี เรื่องนั้นหมายความว่าฮินาตะเป็นคนที่เก่งกาจที่สุด แสดงว่ามันไม่มีทางที่เธอจะรับคำสั่งจากใครสักคนอย่างที่คิด ริมุรุที่ได้ฟังความคิดเห็นของไคจิน เขาเลยพูดขึ้นมาว่า งั้นเหรอ นึกแล้วเชียวว่าต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เพราะคนอย่างฮินาตะน่ะไม่ฟังเรื่องที่คนอื่นพูดเลยสักนิด จึงไม่น่าเชื่อเลยว่าเธอจะเคลื่อนไหวโดยคำสั่งของใครบางคนน่ะ ในทางตรงกันข้าม หมายความว่าขอเพียงแค่เกลี้ยกล่อมฮินาตะได้ก็ไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมแล้ว ระหว่างนั้นเบนิมุรุได้บ่นพึมพำขึ้นมาว่า ไม่มีใครสามารถสั่งฮินาตะได้งั้นเหรอ ต่อด้วยชูนะ ถ้าอย่างนั้นการที่จังหวะเวลาไล่เลี่ยกันก็เป็นเรื่องบังเอิญเหรอคะ เบนิมุรุและชูนะต่างก็พากันอยู่ในความสับสน ระหว่างนั้นเดียโบก็ได้แสดงความคิดเห็นออกมาคาดว่าใครบางคนอาจจะหลอกใช้เธอด้วยคำพูดที่ล่อลวงก็เป็นได้นะขอรับ แม้ว่าความคิดเห็นนั้นจะสมกับเป็นปีศาจแต่ว่าความคิดนั้นก็สมเหตุสมผล ริมุรุไม่คิดว่าคนที่ไม่มีช่องโหว่อย่างฮินาตะจะถูกควบคุมได้อย่างง่ายดาย แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธความเป็นไปได้นั้น ริมุรุที่ได้ยินคำพูดของเดียโบเขาเลยพูดขึ้นมาว่า มีความเป็นไปได้ที่ฮินาตะจะถูกยุยงโดยใครบางคนตามที่เดียโบพูด แน่นอนว่าท่านผู้นั้นอาจมีความเกี่ยวข้องก็ได้ แต่ว่า เหมือนริมุรุกำลังข้องใจอะไรบางอย่าง ระหว่างนั้นเดียโบก็ได้พูดขึ้นมาว่า เป็นไปไม่ได้ที่คนคนนั้นจะสามารถสั่งการฮินาตะ เป็นแบบนั้นสินะขอรับ ริมุรุก็ได้ตอบคำถามของเดียโบไปว่า เป็นไปตามนั่นแหละ พลางพยักหน้าให้กับเดียโบ ระหว่างนั้นเบนิมุรุก็เลยพูดขึ้นมาว่า คนอย่างท่านผู้นั้น ได้สั่นคลอนอาณาจักรฟามุดชักใยเคแมนและพยายามทำลายล้างประเทศของเรา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถควบคุมฮินาตะได้ตามใจชอบอย่างนั้นเหรอเนี่ย เบนิมุรุหลับตาลงแล้วใช้ความคิดราวกับกำลังพิจารณาความคิดของริมุรุ แล้วเดียโบก็ได้พูดต่อว่า ถ้างั้นท่านริมุรุคิดว่าศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมจะไม่มีการเคลื่อนไหวในครั้งนี้หรือขอรับ ริมุรุที่ได้ยินคำถามของเดียโบเขาก็ตอบไปว่า เรื่องนั้นก็แบบว่า สำหรับคำถามของเดียโบนั้นริมุรุก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ในทันที ค่อยๆครุ่นคิดอย่างใจเย็นโดยเอาจุดยืนของฝ่ายนั้นมาเป็นที่ตั้งแล้ว แม้แต่ฮินาตะก็อยากจะหลีกเลี่ยงการเป็นศัตรูกับพวกเราอย่างโจ่งแจ้งในตอนนี้ ในข้อความที่ฉันส่งไปนั้น ฝ่ายเราก็บอกชัดเจนแล้วว่าไม่อยากเป็นศัตรูกัน จากข้อความนั้นฮินาตะคงไม่ได้โง่ถึงขนาดเป็นศัตรูกับเทมเพสที่มีแม้กระทั่งผู้เป็นดิซาสเตอร์และเวเดล่าผู้ที่เป็นคาคัตโทแน่ ถึงจะคำนวณแค่เรื่องส่วนได้ส่วนเสียฮินาตะก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ต่อให้เธอสามารถเอาชนะได้ แต่สิ่งที่จะได้รับกลับมานั้นมีแค่ชื่อเสียง ซึ่งเป็นสิ่งที่ชัดเจนว่ามันไม่สามารถชดเชยความเสียหายของฝั่งศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิม เนื่องจากการก่อสงครามทั้งที่ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย นั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แม้จะคิดโดยใช้แค่สามัญสำนึกก็ตาม แม้ฮินาตะจะไม่ฟังใครเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าเธอจะไม่เข้าใจเรื่องดังกล่าว แต่ทว่าริมุรุยังรู้สึกกังวลอยู่ ระหว่างนั้นมังกรโอตาคุก็ได้พูดอะไรบางอย่างขึ้นมา เทพีลูมินัส ลูมินัสงั้นเหรอ ข้ารู้สึกว่าเคยได้ยินมาจากที่ไหนสักแห่งนะ ข้างๆริมุรุมีเจ้าคนที่ส่งเสียงพึมพำน่ารำคาญตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ริมุรุก็เลยรวบรวมความคิดไม่ได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรริมุรุก็ยังมีเรื่องบางอย่างค้างคาใจอยู่ และเขาก็พูดขึ้นมาว่าฮินาตะบอกว่าพวกเราเป็นตัวเกะกะ ก็เพราะศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศบจิม ศาสนาลูมินัสมีคำสอนที่ไม่ยอมอยู่ร่วมกันกับอสูร แต่อาจจะไม่ใช่แค่นั้นก็ได้ ทำไมฮินาตะถึงคิดว่าพวกเราเป็นตัวเกะกะกันนะ เพราะว่ามีคำสอนของศาสนาลูมินัสคือการไม่ยอมรับอสูรยังไงล่ะ แต่พอฉันลองคิดดูแล้วหากเหตุผลมีเพียงแค่นั้น มันก็ไม่สมเหตุสมผลเลยจริงๆ พูดอีกอย่างคือไม่สมกับเป็นฮินาตะเลย พอเป็นเช่นนั้นก็ควรคิดว่ามีสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นจริงๆ แม้ว่าจะขัดแย้งกับเรื่องที่พูดเมื่อกี้โดยสิ้นเชิง แต่ถ้าลองสมมติว่ามีผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังแล้วแล้วก็ มันจะเป็นอย่างไรกัน ผมคิดที่ว่าพวกเราเกะกะนั้น นอกจากฮินาตะแล้ว ถ้าเกิดว่ามีเจตนาของใครสักคนเข้ามาเกี่ยวข้องล่ะ แล้วใครสักคนที่ว่านั่นมีจุดประสงค์อะไร
แจ้งเตือนมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีเจตจำนงหลายๆ อย่างเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดนั้นเชื่อมโยงกับเหตุการณ์หนึ่งอย่าง แต่กระนั้นคาดว่าทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นภายใต้เจตนาเดียว
เออหมายความว่า
คำตอบประเทศบุคคลสถานการณ์และปัจจัยอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องหากคิดทบทวนสิ่งเหล่านั้นแล้วจะจัดจำแนกจุดประสงค์ได้หลายแบบเมื่อพิจารณาผลประโยชน์ของสิ่งเหล่านั้นแล้วจะเห็นส่วนที่พ้องกัน แต่ก็มีส่วนที่ขัดแย้งกันอยู่ด้วย การที่ทุกสิ่งทุกอย่างสอดคล้องกับเจตนาของผู้บงการหนึ่งคนนั้นน่าจะไม่ปกติ
สรุปก็คือผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังไม่ได้มีคนเดียว มันเป็นเรื่องพื้นฐาน จะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาแฮะ คนที่ควบคุมเคแมนก็คือคนคนนั้น คนหนึ่งงั้นสินะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง พอคิดอย่างนั้นแล้วก็เข้าใจได้ ก็แค่ร่วมมือกันเพราะมีผลประโยชน์เกี่ยวเนื่องกัน ไม่ได้หมายความว่าเธอจะลงมือทำโดยรับคำสั่งบางอย่างมาจริงๆ เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ถึงขั้นที่พฤติกรรมของแต่ละฝ่ายจะส่งเสริมเฉพาะกันและกันเท่านั้น ไม่แน่ว่าฮินาตะอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยก็ได้ อันที่จริงการมีเจตนาหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นเป็นมุมมองที่ปกติ และยังมีเรื่องที่หากว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปก็ไม่ต้องเป็นศัตรูกันอยู่ด้วย เนื่องจากสถานการณ์ระหว่างประเทศเป็นแบบนั้น จึงไม่ทำอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วสำหรับเคแมน พวกเราเป็นตัวเกะกะในขณะเดียวกัน เขาก็พยายามใช้งานพวกเรา ด้วยเหตุนั้นเองเขาจึงน่าจะเชื้อเชิญให้ฉันกับฮินาตะห้ำหั่นกันสำหรับอาณาจักรฟามุสคนที่เป็นผู้นำอย่างฉันเป็นตัวเกะกะ เนื่องจากพวกเขาไม่ได้จะทำลายล้างเทมเพส แต่พวกเขาอยากได้มันมาอยู่ภายใต้การครอบครอง พวกเขาจึงคาดหวังให้ฉันกับฮินาตะเผชิญหน้ากัน และดีใจว่ามันจะเป็นแบบนั้น แล้วเจตนาของตัวฮินาตะเองเป็นยังไงล่ะ แน่นอนว่าหากมองจากจุดยืนที่ต้องปฏิบัติตามคำสอนอย่างเคร่งครัดแล้ว เธอคงจะทำเป็นมองไม่เห็นฉันที่เป็นอสูรไปไม่ได้ เจตจำนงของทั้งสามฝ่ายสอดคล้องกันดังนี้ จึงทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไป ผลลัพธ์ก็คือริมุรุหนีพ้นมาจากฮินาตะ ฟามุสพ่ายแพ้ และเคแมนสิ้นชีพ และในตอนนี้สถานการณ์รอบตัวเหล่าผู้บงการ แต่ละคนมีความเปลี่ยนแปลงด้วยการตายของเคแมน ผู้อยู่เบื้องหลังอย่างท่านผู้นั้น ที่สูญเสียกำลังรบอย่างรวดเร็ว จึงน่าจะยุ่งอยู่กับการสร้างกำลังรบขึ้นมาใหม่ แต่กระนั้นเขาจะเข้าสู้กับฉันซึ่งซึ่งหน้าหรือเปล่า ระหว่างที่ริมุรุกำลังครุ่นคิดอยู่นั้น ราฟาเอลก็ได้ตอบขึ้นมาว่า
คำตอบการกระทำเช่นนั้นคงมีความเป็นไปได้ต่ำ หากผู้บงการมีพลังเหนือกว่าเคลแมนละก็ เขาน่าจะเข้าแทรกแซงเพราะเป็นวิธีการที่เร็วที่สุด แต่ในตอนนี้กลยุทธ์ล้มเหลว ต่อให้ถนอมกำลังเอาไว้การแทรกแซงก็ไม่มีความหมายแล้ว
กล่าวคือไม่มีความหมายที่จะลงไม้ลงมือกับฉันงั้นสินะ เจ้าพวกที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังจนมาถึงตอนนี้ ก็คงจะไม่เปิดเผยตัวออกมาเอาป่านนี้หรอก จากนี้ไปต่อให้พวกเขาคิดจะเอาคืน ก็คงเข้าใจว่าการตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับพวกเราซึ่งซึ่งหน้านั้น เป็นแผนที่โง่เขลา พอเป็นเช่นนั้นแล้วขั้วอำนาจอื่นล่ะจะเป็นยังไง กษัตริย์เอลมาริสก็สละบัลลังก์ ความปรารถนาดังกล่าวก็เลือนหายไป ดูเหมือนว่ากษัตริย์องค์ใหม่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ ในบรรดาคนเหล่านั้น มีคนคนที่มุ่งมั่นที่ทำลายพวกเราอยู่ด้วย สำหรับกษัตริย์องค์ใหม่พวกเราน่าจะเป็นตัวเกะกะ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะยังไม่ยอมแพ้ และพยายามกำจัดพวกเรา แต่ทว่าเดียโบกำลังสังเกตการคนกลุ่มนั้นอยู่ จึงสายเกินไปที่พวกเขาจะกลายเป็นผู้บงการใหม่ และไม่น่าเป็นไปได้ที่พวกเขาจะเป็นภัยคุกคาม แต่จะประมาทไม่ได้แล้วนะ เพราะไม่แน่ว่าภายในกลุ่มนั้น อาจจะมีผู้ที่ปิดบังตัวจริงอยู่เบื้องหลังอยู่ก็เป็นได้ ด้วยเหตุนี้พวกมนุษย์จึงได้น่ารำคาญยังไงล่ะ ส่วนศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศบจิมไม่ได้เผยความเคลื่อนไหวให้ได้เห็น ตั้งแต่ตอนที่เลฮิมไม่กลับมานั้น ภายในองค์กรคงกำลังวุ่นวายกันมากเลยทีเดียว หรือว่ามีความเป็นไปได้ที่ตัวฮินาตะเองก็สับสนใช่ไหม เพราะว่าเหตุผลที่ชัดเจนในการต่อสู้ของพวกเรานะ ถ้าไม่มีสิ่งนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวเลย แต่ถึงอย่างนั้น ถ้าหากฮินาตะเคลื่อนไหวในฐานะศัตรูล่ะ สถานการณ์ก็จะกลายเป็นว่าเธอจะต้องเคลื่อนไหวเช่นนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
แจ้งเตือนเรื่องที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือมีความเป็นไปได้สูงที่ผู้อยู่เบื้องหลังจะมีหลายคน
อย่างนี้นี่เองมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ถ้าเกิดมีผู้บงการอยู่หลายคน ก็จะคิดได้ว่ามีสถานการณ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกันกับความตั้งใจของฮินาตะเกิดขึ้นมาด้วย คราวนี้ก็ควรคิดว่าไม่สามารถมองโลกในแง่ดีได้แล้วสินะ ต่อมาเดโบก็ได้พูดขึ้นมาว่า เนื่องจากมีผลประโยชน์หลายๆอย่างเกี่ยวพันกัน จึงควรคิดว่าสิ่งต่างๆ ไม่ได้กำหนดด้วยความตั้งใจของฮินาตะเพียงคนเดียว ประมาณนั้นใช่ไหมขอรับ ไม่ใช่เพียงแค่ริมุรุที่ได้ข้อสรุปแบบนั้น ดูเหมือนว่าดิอาโบก็คิดเหมือนกันกับริมุรุ แล้วริมุรุก็ได้พูดขึ้นมาว่า สมกับเป็นดิอาโบเลยนะ ตอนนี้ฉันกำลังจะพูดแบบนั้นอยู่พอดี ระหว่างนั้นริมุรุก็พลางคิดในใจว่าที่จริงคือเขาได้รับความช่วยเหลือจากราฟาเอลมา แต่ในเรื่องนั้นไม่จำเป็นต้องเปิดเผยให้ใครรู้ อย่างไรก็ตามเขาก็คิดว่าดิอาโบนี่หัวดีสุดๆ เกินกว่าที่เขาคาดคิดเอาไว้เลย แต่ทั้งที่ตอนนี้ริมุรุกำลังเร่งความเร็วในการคิดคำนวณไปจนถึงล้านเท่า แต่ดิอาโบกลับได้มาซึ่งข้อสรุปที่เหมือนกันโดยใช้ความเร็วเท่ากันกับสเกลนั้น ความฉลาดปราดเปรื่องในตอนที่ไม่มีอาจารย์ราฟาเอล ริมุรุน่าจะพ่ายแพ้ราบคาบเลย แล้วดิอาโบได้กล่าวขึ้นมาอีกว่า ถ้างั้นคราวนี้ก็มาเฝ้าระวังการแทรกแซงของศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมกันเถอะขอรับ เดียโบกล่าวเช่นนั้นพลางหัวเราะ <laughs> ริมุรุที่เห็นเช่นนั้นเขาก็คิดในใจว่า จะว่าไปดูเหมือนว่าเขาได้เตรียมพร้อมการรับมือเต็มกำลังตั้งแต่แรกแล้ว การเตือนริมุรุอาจจะไม่มีความหมายก็ได้มั้ง ริมุรุคิดเช่นนั้นก็จริง แต่เอาเป็นว่าเตือนทุกคนไว้ก่อน แล้วริมุรุก็ได้พูดต่อว่า พวกเราอาจจะเข้าใจผิดไปก็ได้นะ เบนิมุรุที่ได้ยินริมุรุพูดอย่างนั้นเขาเลยถามขึ้นมาว่า ว่าไงนะครับ ไม่ใช่แค่เบนิมุรุ สายตาของหัวหน้าทุกคน ต่างก็กำลังจับจ้องมาที่ริมุรุ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ริมุรุก็เลยเน้นย้ำให้ชัดเจนว่า เรื่องมีอยู่ว่าในตอนนี้ผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง อาจจะไม่ได้มีคนเดียวตามที่ดิอาโบพูด คาดว่าอาจจะมีเจตจำนงหลายๆอย่างเกี่ยวข้องกันอยู่ จึงเกิดสถานการณ์แบบนั้นขึ้นมายังไงล่ะ และก็ในครั้งนี้เจ้าพวกนั้นอาจจะผลประโยชน์ขัดกันก็เลยตกลงกันไม่ได้หรือเปล่านะ คำอธิบายของริมุรุทำให้เหล่าหัวหน้าก็ทำหน้าเหมือนจะเข้าใจกันชัดเจนแล้ว ริมุรุที่เห็นเช่นนั้นเขาก็คิดในใจว่า ถ้าอธิบายแค่นี้ก็เข้าใจแสดงว่าทุกคนมีการคิดวิเคราะห์ที่ดีเกินคาดแต่ก็มีบางคนอาจจะไม่เข้าใจ เพราะว่าก๊อปตะกำลังนอนหลับอยู่ยังไม่เข้าใจสินะ ถึงริมุรุจะโล่งใจนิดหน่อยแล้วแต่ก็ตัดสินใจว่าจะลงโทษเขาทีหลังระหว่างนั้นเบนิมารุก็ได้ถามริมุรุว่าหมายความว่าเจ้าพวกนั้นและท่านผู้นั้นที่เคแมนกล่าวถึงกำลังสมรู้ร่วมคิดกันอยู่ใช่ไหมครับ ริมุรุที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็ตอบกลับไปว่าเรื่องนั้นไม่รู้หรอกการคิดเองเออเองเนี่ยไม่ดีเลยแฮะการลงมือทำโดยคิดเอาเองทั้งๆที่มีข้อมูลไม่เพียงพอนะมันอันตรายนะนะระหว่างนั้นไคจินก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าแต่ว่าถ้าบอกว่าฮินาตะเคลื่อนไหวด้วยข้อผูกมัดไม่ใช่คำสั่งก็จะเข้าใจได้เลยแหละ แล้วก็ต่อด้วยเดียโบเขาได้กล่าวขึ้นมาว่า ฮึฮึฮึถ้างั้นข้าจะไปหาข้อมูลอีกครั้งนะขอรับ ได้ข่าวว่าผู้ที่ให้ข้อมูลแก่พวกเอลมาลิสเป็นผู้ค้าขายแต่สิ่งที่ข้าคิดในตอนนี้คือไม่มีอะไรน่าสงสัยไปกว่าเรื่องนั้นแล้วขอรับ ถ้อยคำที่เดียโบกล่าวนั้นกระตุ้นลางสังหรณ์ของริมุรุ เดี๋ยวนะ ผู้ค้าขายเหรอ มีอะไรหรือเปล่าครับท่านริมุรุเปล่าเปล่าคือว่าเหตุผลที่อาณาจักรฟามุตบุกรุกเมืองของเราตอนนั้นเป็นเพราะต้องการกำไร เพราะการสู้รบก็ทำให้เงินหมุนเวียนเลยมีนักค้าอาวุธสงครามอยู่ที่ไหนสักแห่งฉันคิดว่าเรื่องนี้กลุ่มผู้ค้าขายกลุ่มนั้นดำเนินการอย่างลับๆเพื่อแสวงหากำไรนั้นน่าจะพอมีความเป็นไปได้บ้างพอทุกคนได้ฟังคำอธิบายของริมุรุแล้วพวกเขาพูดออกมาว่าอย่างนี้นี่เอง เรื่องนี้ก็เป็นจุดบอดเช่นกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าศัตรูจะมีกองกำลังทหารเสมอไปไม่ว่าเมื่อใดหรือที่ไหนกิเลสของมนุษย์ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้มีเจตนาร้ายเกิดขึ้น เงินสามารถซื้อกำลังทหารได้พอคิดเช่นนั้นแล้วผู้ค้าขายก็เป็นกลุ่มที่มีเป้าหมายที่มีการเฝ้าระวังอย่างมากเช่นกันนั่นเองริมุรุที่อยู่ในร่างของสไลด์แล้วได้กลายร่างเป็นคนขณะนั้นก็ได้กระโดดลงจากเก้าอี้และเขาก็มองทุกคนที่อยู่รอบๆจากนั้นจึงเข้าไปคุยเป็นรายคนก็เริ่มด้วยที่ชูนะชูนะไปค้นบัญชีที่เก็บได้จากปราสาทของเคแมนแล้วตรวจสอบประวัติการติดต่อกับผู้ค้าขายให้หน่อย รับทราบแล้วค่ะ เดียโบ นายไปได้ถามพลเรือนของอาณาจักรฟามุตแล้วตรวจสอบพ่อค้าแม่ค้าที่มีการค้าขายทั้งหมดให้หมดเปียกซะ เข้าใจแล้วขอรับราชาของข้า ต่อมาก็เบนิมารุ เบนิมารุไปคัดเลือกคนที่จะส่งไปเป็นกองกำลังหนุนให้โยมมาใหม่ซะ เอาแบบที่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็สามารถรับมือได้นะเบนิมารุได้ตอบกลับไปว่าได้โปรดวางใจต่อมา ลิกูรูโดฉันขอให้นายดูแลเมืองนี้เพื่อที่จัดงานเทศกาลให้ยิ่งใหญ่อลังการช่วยเตรียมการให้เรียบร้อยหน่อยนะและเขาก็ตอบกลับไปว่า ไม่ต้องถึงขนาดให้ท่านเอ่ยปากข้าจะจัดการให้ครับ ต่อมาเขาก็พูดกับเกียวโด เจลโด นายน่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องทางนี้หรอก ขอให้นายไปทำงานของตัวเองให้เต็มที่ ถ้าฉันมีเรื่องกลุ้มใจจริงๆ ก็จะขอให้นายช่วยเอง ขอให้นายเชื่อมั่นในตัวฉัน และตั้งใจทำงานเถอะ เจลโดก็ตอบกลับมาว่า แน่นอนครับ ในประเทศนี้ไม่มีใครที่สงสัยในตัวท่านริมุรุอยู่แม้แต่คนเดียวครับ และต่อมาก็ถึงฮาคุโร่ ฮาคุโร่ไปช่วยดูแลเบนิมารุ กาเบล ไปสมทบกับริกุรุโด แล้วก็ริกุรุไปเตรียมการเกี่ยวกับการมาเยือนของแต่ละเผ่าพันธุ์ และไปตรวจสอบระบบการรักษาความปลอดภัยในเมืองซะ พวกเขาที่ได้รับคำสั่งจากริมุรุพวกเขาขานตอบรับว่า รับทราบครับ ขอรับ วางใจได้เลยครับ สุดท้ายก็ถึงคราวของชิออน แล้วก็ชิออนเออ อันนั้นไง คุ้มกันผม อันนะ อืม ริมุรุยังไม่ได้กล่าวจบ ชิออนก็ได้ตอบกลับมาว่า ค่ะ เสร็จสิ้นการแบ่งหน้าที่ให้แต่ละคนไว้อย่างชัดเจนแล้ว ริมุรุพลางลูบหัวของลังก้า แล้วพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ แล้วริมุรุก็พลางคิดในใจว่า เท่านี้ก็เรียบร้อย หลังจากนี้ก็ปล่อยให้พวกเขาทำงานไปเลย ก็คงไม่เป็นไร ระหว่างนั้นเวดาร่าก็ได้พูดขึ้นมาว่า แล้วข้าล่ะ ริมุรุที่ได้ยินอย่างนั้น เขาเลยตอบกลับไปว่า เออ เวดาร่า อย่าไปรบกวนทุกคนนะ เวดาร่าที่ได้ยินอย่างนั้น เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า อืม ไว้วางใจได้เลย ดูเหมือนว่าเขาก็ไม่อยากทำงานเหมือนกันนะครับ ตรงข้ามกับริมุรุที่ได้ยินอย่างนั้น เขาคิดว่า อืม ไม่สบายใจเลยแฮะ ถ้างั้นจะคอยเฝ้าดูเขาไม่ให้คลาดสายตาเลยละกัน หลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าริมุรุจะนึกเรื่องอะไรบางอย่างออก ก็เลยเรียกกบตะ กบตะคุง ดูท่าจะเหนื่อยนะ แต่ว่านายน่ะ ช่วยมาที่ห้องทำงานของฉันด้วย กบตะที่ได้ยินอย่างนั้น เขาก็ทำท่าแหงะ ราวกับว่ารู้ตัวว่าต้องมีงานเข้าตัวเองแน่ๆ ริมุรุปลุกกบตะที่นอนหลับสนิทให้ตื่นขึ้น แล้วก็พูดเช่นนั้นด้วยรอยยิ้มนั่นเอง แม้ว่าริมุรุจะกลายเป็นจอมมาร แต่ความรู้สึกของเขาก็เหมือนกับทุกๆคน ทั้งไม่เคยเปลี่ยนหลังจากที่เขาเสร็จสิ้นการสำรวจประเด็น ปัญหาต่างๆ แล้วการประชุมหัวหน้าก็ได้สิ้นสุดลงด้วยประการฉะนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่สอง เราไว้พบกันใหม่บทที่สามนะครับ บทนี้ก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะทำใส่คลิปที่แล้วไป แต่ว่าผมทำไม่หมดนะครับ ผมทำไม่ทันเวลาก็เลยต้องเลื่อนออกมานะครับ